ผีตาโขนออกโรง
ผีตาโขนมาแล้วจ้าเกมนี้ carry อย่างพี่จะแบกเองนนนเฮ้ยศัตรูจะตายแล้วดาวกระจาย เฮ้ยปาผิดฝั่งลืมว่าตั้ง auto เอาไว้ <laughs> ศัตรูเลือดน้อยต้องรีบไปฆ่าแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ ระบำแห่งความตายโอ้ยโอ้ย
ระบำแห่งความตาย
ไม่มีอะไรบนโลกที่จะหยุดยั้งระบำแห่งความตายของข้าได้ ระบำแห่งความตาย
จริงๆข้าก็เอาอยู่นะแต่ไม่เป็นไรสหายเจ้าได้คิวก็ดีแล้ว
ระบำแห่งความตาย
เอ่ม
ระบำแห่งความตาย
ยังไงเมื่อกี้ยอนก็ตายอยู่แล้วนะ
ระบำแห่งความตาย
นี่มันไม่ใช่แล้วนะ
เลิกลาสคนอื่นได้แล้ว
เลิกล้าคนอื่นได้แล้ว